สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้จะพาเพื่อนมาพบกับเหรียญ รุ่น 3 ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลายท่านอาจจะเรียกติดปากกันว่าเป็นเหรียญจิโกหรือเหรียญโภคทรัพย์นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างด้วยกันทั้งหมด 2,512 องค์นะครับหรือตามพศเลยลักษณะแบบนี้นะครับตามพศในปีจัดสร้างเป็นหลวงปู่โต๊ะครึ่งองค์แบบนี้นะครับด้านบนเขียนพระครูวิริยกิติวงเล็บหลวงปู่โต๊ะพุทธศักราช 2512 ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นยันสุกิติมานะครับเป็นยันที่เกี่ยวกับด้านแม่ตามหานิยมแล้วก็หนุนดวงไม่ให้ตกต่ำนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญบล็อกแรกบล็อกแรกดูยังไงนะครับวันนี้จะมาเพื่อนมารับชมกัน บล็อกแรกคือ ซ้ายมือเราขวาองค์พระบริเวณนี้นะครับพื้นเนี่ยจะเรียบไม่มีเส้นซามูไรนะครับ บางท่านก็จะเรียกเส้นแตกบางท่านก็เรียกเส้นซามูไรนะครับเนี่ยครับพื้นเหรียญเนี่ยจะเรียบๆไม่มีเส้นอะไรเลยนะครับ ถ้ามีเส้นแล้วจะเรียกว่าเป็นบล็อก2นะครับส่วนด้านล่างตรงนี้นะฮะ พุทธศักราชเนี่ยจะไม่มีเส้นแตกเกินขึ้นมานะครับถ้าเป็นบล็อก2เนี่ยจะแตกล้ำขึ้นมาถึง พุทธศักราชเลยครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกแรกนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีเหรียญจิโกแบบนี้นะครับยินดีรับเช่าตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับวันนี้ผมกิมตลาดพลูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ